สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งบาทก็ซื้อของได้นะครับ เป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคาหนึ่งบาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะจ๊ะ กับกระถางพลาสติกจิ๋วราคาหนึ่งบาทจ้ะสาเหตุที่ซื้อมาเพราะอย่างนี้ครับ นี่ดูในโฆษณานะ นี่ ปุ๊บมันบอกว่ากำอย่างนี้ได้ แล้วก็กลายมาเป็นอย่างนี้ได้นะครับ นี่กระถางเล็กๆได้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นทั่วไปใช่ไหมครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดกำแรงๆแตกใช้ไม่ได้นะจ๊ะแต่นี้กำแล้วแบบนี่ ฮึส แล้วก็ออกมาปุ๊บ นี่อาจจะเป็นรอยนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่าก็สามารถใช้ได้นะครับเออนี่ให้ดูตรงก้นด้วยนะครับตรงก้นเนี่ยที่เป็นที่ระบายออกมานี่เห็นไหมความแตกต่างไอ้นี่ก็จะใหญ่กว่าไอ้อันนี้นะครับอันนี้ก็จะแบบอันเล็กอย่างนี้ อันนี้ก็อย่างนี้เห็นไหมเอามาเทียบกันดู โอเคนะ ก็ ซื้อมาเพราะความสงสัยใคร่รู้นี่แหละครับ <laughs> อยากรู้ว่าเอ้ย ถ้าบีบไปอย่างเงี้ย มันจะมาใช้ได้จริงหรือเปล่าเห็นนะครับว่าเขาบีบอย่างนี้แล้วก็แกะออกมาใช้ได้ เออมันก็ใช้ได้จริงอ่ะเพราะพลาสติกเป็นแบบเหนียวนะครับเป็นแบบเหนียวซึ่งนะครับ ถ้าเกิดต้องการให้ ขาดนะครับต้องใช้กรรไกรนะครับถือว่าเหนียวมากนะ เพราะเพียงก็เคยใช้พวกพลาสติกแบบเกล็ดเหนียวๆนี้อยู่ไงครับแต่ว่าพูดตรงนะพลาสติกเกล็ดเหนียวๆเงี้ย คุณกำ คุณฉีกเงี้ยไม่ขาดแต่ ข้อดีคือไม่ว่าคุณจะกำยังไงไม่ขาดแต่นะครับพลาสติกอย่างนี้เพียรู้ดีครับ ว่า ห้ามโดนแดดนะจ๊ะโดนแดดอย่างเงี้ยกรอบแล้วไปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะใช้ไอ้ของประเภทอย่างนี้นะครับก็คือว่า เอาอยู่ในร่มๆหน่อยนะครับเอาอยู่ในร่มๆหน่อยอย่าอย่าโดนแดดเยอะไอเนี้ยใช้ได้ใช้งานได้จริงเลยเกล็ดพลาสติกเนี้ยบอกเลยใช้งานได้จริงแต่ว่าเนื้อพลาสติกที่พี่อันจับเนี่ยพี่รู้เลยว่าเฮ้ยโดนแดดไม่ได้นะครับเอาเอาอยู่ในเอาอยู่ในที่ร่มๆอ่ะที่ไม่ไม่โดนแดดจัดๆนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆได้นะจ๊ะเหนียวอ่ะเนี่ยดูดิไม่ขาดไม่ขาดแต่ความเหนียวที่ไม่ขาดกับเป็นพลาสติกที่บางๆเงี้ย จะแพ้แดดแรงๆเจอแดดแรงๆกรอบแตกออกหมดทั้งนั้นใช้ได้จริงแต่อย่าโดนแดดจ้ะอย่าโดนแดด เนี่ย ไม่ขาดนะดีนะครับดีดีโอเค ขยำขยำขยำก็กลับมารูปทรงเดิม ก็โอเคครับเออใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็ซื้อให้ทันช่วงโปรโมชั่นนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของราคาหนึ่งบาทนะครับเอ่ออยู่ประมาณสักสองสามวันนะครับแล้วก็ไม่ไม่หนึ่งบาทแล้วนะครับเมื่อก่อนมันอยู่กันมันเป็นเดือนนะครับเดี๋ยวนี้แบบว่าอะไรแป๊บๆเดียวนะครับราคาหนึ่งบาทนะครับแล้วก็กลายเป็นราคาเดิมเท่าเดิมนะครับนี่เท่าไหร่สามสี่บาทแล้วมั้ง ซื้อตอนลดเหลือหนึ่งบาทนะครับสนองความอยากรู้ของตัวเองแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับแต่ว่าอย่าโดนแดดนะจ๊ะโอเคครับถ้าจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ